สวัสดีนะครับ ผมอั๋นจากร้าน Lanna Denim นะครับ สาขาชลบุรีนะครับ วันนี้มารีวิวงานตัวของนะครับทางร้าน Lanna Denim และทางแบรนด์ Pinion ที่ collab กันนะครับ ร่วมมือกันทำเป็นรุ่นเทพเจ้ากรีดครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นงานปักขนนกด้วยด้ายสีม่วงนะครับ เป็นงานปักขนนกด้วยด้ายสีม่วงเลยชื่อรุ่น Zeus ครับนะครับ ป้ายหนังวัวแท้ครับเป็นงานฟอกฝาดครับ Pinion x Lanna Denim ครับ Zeus ครับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ออนซ์นะครับ premium quality ครับ Limited Edition Japan Gold Selvedge ป้ายหนาอยู่ที่ สามจุดห้า มิลสอดเข็มขัดด้านหลังนะครับ หูเข็มขัดด้านหลังตัวนี้เป็นงานโชว์ริมครับ ใช้เป็นงานริมสามกษัตริย์ดิ้นเงินริมแดงดิ้นทองครับ ด้านหลังทางแบรนด์จะใช้เป็นงานหูเข็มขัดคู่ หูเข็มขัดทุกเส้นทางแบรนด์จะร้อยเชือกเข้าไปด้วยครับ จะเกิดรอยนูนสามารถ fade ที่หูเข็มขัดได้ด้วยนะครับ งานเย็บจะเดินด้ายทั้งหมด สาม เส้นเลยนะครับ แล้วก็ย้ำกระเป๋าเพิ่มความแน่นหนาครับ โลโก้ทางแบรนด์ครับ ปักเป็นรูปขนนกครับ ปักด้วยด้ายสีม่วงก้านเป็นสีดิ้นเงิน แท็กป้ายแบรนด์อยู่ด้านล่าง เป็นงานผ้าญี่ปุ่นผ้าสลาฟครับตัวนี้ เป็นงานผ้าญี่ปุ่นผ้าสลาฟครับ สีเป็นงานสี dark indigo ออกเข้มๆไปเลยนะครับ เป็นงานผ้าสลาฟที่จะมีความหยาบหยาบแห้งๆครับ ตัวนี้มันจะไม่ไม่ผ้ามันจะไม่ฟูนะครับ มันจะไม่นุ่ม แต่ว่าผ้าตัวนี้ก็ไม่ลงแป้งเยอะจนแข็งกระด้างเกินไปครับ จะมี feel ที่ว่าใส่สบายพ่อค้าใส่ตัวนี้ เอว สามสิบสอง กระบอกตรงนะครับ ตัวนี้ เอว สามสิบสอง กระบอกตรงนะครับ มีกระบอกเล็กกระบอกตรงครับ ซูทตัวนี้นะครับ แต่ว่าเหลือบางไซส์แล้วตัวนี้เป็นงาน limited ตัดออกมาทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบ ตัวเท่านั้นครับ มีจำหน่ายเฉพาะในเครือของ Lanna Denim เท่านั้นนะครับ ปกติจะมี เอว ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ ครับนะครับ แต่ว่าตอนนี้เหลือบางไซส์นะ งานไม่ครบแล้วนะครับ กระเป๋าเล็กครับ เป็นงานโชว์ริม rivet เป็นงานทองแดงครับ ปักขนนกสีม่วงครับ ตัวกระดุมครับ ใช้เป็นงานทองแดงครับ ปั๊มแบรนด์แบบนี้สวยๆเลยนะครับ ด้านในครับ ด้านในตัวนี้นะครับ เป็นเส้นด้ายย้อมนะครับ ย้อมเส้นด้ายเป็นสีม่วงก่อนนะครับ นะครับ ย้อมเส้นด้ายเป็นสีม่วงแล้วเอาขึ้นมาทอนะครับ ด้านนอก indigo ด้านในเป็นสี purple ครับ แบบนี้เลย เนี่ยครับ งานเย็บเดินด้ายลูกโซ่สามเส้นครับ ผ้าแซมด้านในใช้เป็นงานผ้าคอตตอนสีดำครับ สกรีนเป็นรูปสายฟ้าครับ นะฮะ ซูทเทพสายฟ้า งานโพกด้านข้างครับ กระเป๋าด้านหน้าครับ ก็จะเป็นงานสกรีนนะฮะ ตรงรุ่นไปเลยครับ นี่เลย ซูทครับ นะครับ สวยตรงปกแบบนี้ Pinion x Lanna Denim ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ออนซ์ครับ Japan Purple X Gold Selvedge ครับ Limited Edition ครับ นะฮะ ซูทครับ สาบกระดุมครับ งานโพงแน่นๆ เป๊กอุดใช้เป็นงานทองแดงนะครับ ปั๊มโลโก้ลงไปทุกเม็ดนะครับ สินค้าตรงปกนะ สินค้าตรงปกนะครับ ผ้าญี่ปุ่น ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ออนซ์ครับ เป็นงานหนึ่งรุ่นที่เป็น limited นะครับ เหลือไม่เยอะนะ กระบอกเล็กกระบอกตรงนะครับ บางไซส์เริ่มขาดแล้ว สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับ หรือว่ากดสั่งซื้อได้เลย ตัวนี้เป็นงานริมสามกษัตริย์ครับ ดิ้นเงินริมแดงดิ้นทอง เย็บลูกโซ่ครับนะครับ แล้วก็ งานเย็บโค้งขาด้านในสวยตรงปกแบบนี้ แพ็กเกจรุ่นนี้ครับจะมีเป็น นะครับกระเป๋ายีนครับตรงรุ่นไปด้วยเลย แล้วก็แพ็คใส่กล่องเป็น box set ไปให้แบบนี้เลยนะครับ กระเป๋ายีนตรงรุ่นครับแพ็คใส่กล่องเป็น box set ของทางแบรนด์ Pinion นะครับเป็นแบบนี้สนใจสามารถเข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ เวลาพับขามาสวยนะ สีม่วงมันจะเด่นออกมาด้านนอกเลยนะครับ นะครับ สนใจก็กดสั่งซื้อได้เลยจัดส่งสินค้าทุกวันครับ ขอบคุณครับ